สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาว ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนา สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวเอสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวเมืองลาวครับ ไปเบิ่งสาวลาว ไปศึกษาเรียนรู้วิถีการดำเนินชีวิตของพี่น้องชาวอุดมไชพี่น้องชาวชนเผ่ากะมุเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งเฮียนซานบ้านซอง เบิ่งความเป็นอยู่ของเพิ่นนะครับ ซึ่งผมก็เคยบอกกับพี่กับน้องนะครับ เป็นหยังบ่าวเอคือมักไปเที่ยวเมืองลาว ผมไปแล้วผมมีความสุขครับ ไปเห็นธรรมชาติของเพิ่น ไปเห็นการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายครับ ผมเห็นแล้วก็รู้สึกอิจฉาเนาะพี่น้องเนาะ อิจฉาความเป็นอยู่ของเพิ่น โอ้ย อุดมสมบูรณ์หลาย เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ เต็มไปด้วยโอโซนของธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ครับ คลิปนี้บ่าวเอกสิจัดแสดงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็ได้เบิ่งความเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อย่างที่พี่น้องหลายคนนะครับคอมเมนต์บอกบ่าวเอ ได้เบิ่งคลิปบ่าวเอแล้วก็คิดฮอด โอ้ย คิดฮอดเมืองไทยตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีก่อน คิดฮอดอดีตบ้านเฮาเด้บ่าวเอว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่านะครับบ่าวเอก็ว่าโอ้ยนะครับก็สิเอาคลิปบรรยากาศงามๆไปฝากพี่ตอนน้องเด้อ แม่นบ่าวเอไปบ่ได้ทีมงานของเฮาก็ จัดคลิปมาฝากพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบ่าวบ๊อบทางอุดมไซครับ พี่น้องเบิ่งคลิปของบ่าวเอแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งช่องของบ่าวบ๊อบเนาะพี่น้องเนาะนะครับช่วงนี้เป็นฤดูการปักดำทำนาครับบ่าวเอสิเอาบรรยากาศนะครับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องชาวชนเผ่ากะมุนะครับ ซึ่งบ่าวเอได้เบิ่งแล้วได้ถามข้อมูลแล้วครับว่าการดำนาแต่ละครั้ง ส่วนหน่อยนะครับสิมีการจ้างกัน แต่พี่แต่น้องก็ตุ้มโฮมไปซอยกันเอาเหือเอาแฮงกัน มื้อนี้มาดำของข่อย มื้อหน้าไปดำของเจ้า โอ้นะครับ แบ่งปันน้ำใจ แบ่งปันเหือแบ่งปันแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเอสิเอาบรรยากาศสดๆนะครับส่งมอบต่อกับบ่าวบ๊อบอุดมไซให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำกันครับ
บุกเข้านา คักแตะแตะ มาช่วยการเนี่ยการเนี่ยงาน มาเนี่ยนาครับ ช่วยดำนาเด้อช่วยดำนาเด้อพี่น้อง ดำนาเด้อ
อ่ามันยืนกับซึ่งมึงว่าตามมือผ้า น้ำ
เฮ็ดให้เฮ็ดนากินปลากินป่น
อันนี้ก็คือ
สิบแปดลุงลองลงเรียงโทรศัพท์เลยโทรศัพท์
สุขเหลือล้น ช่วยอยู่บ้านเฮา
สิบแปดกิโลเออสิบแปดกิโล
อยู่บ้านเฮาม่วนแท้ม่วนว่า
ทางเมืองเมื่อ โค้งในแห้งหกนั่น
นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นจังว่า ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นแก่น อย่าสิเพแตกมางคือน้ำถึกข้าวเหนียวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ขอให้ฮู้ฮักและสามัคคีกัน นี่ครับพี่น้องคือความสมัครสมานสามัคคี ของพี่น้องเมืองลาวพี่น้องชาวอุดมไซครับเอาเหือเอาแฮงมาแลกกัน บ้านเหนือบ้านใต้ก็มาดำไร่ดำนาซอยกันครับมื้อนี้เอาแฮงมาฝากไว้นาทงนี้มื้อหน้าเพิ่นก็สิเอาแฮงของเพิ่นไปซอยเหลือนาทงอื่น เป็นการซอยกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นการแลกเหือแลกแฮงกันโดยบ่มีค่าจ้างจักกีบจักบาทเลยเห็นแล้วก็โอ้วัฒนธรรมประเพณีของเพิ่นช่างสวยสดงดงามครับซึ่งคล้ายคลึงกันกับประเพณีอีสานบ้านเฮาบางพื้นที่เพิ่นก็ยังใช้แบบนี้อยู่ครับพี่น้องครับใส่เหือใส่แฮงแลกกันครับบางหม้องบางบ่อนอีสานบ้านเฮาก็ยังบ่ทันได้มีการจ้างกันครับบางหม้องเพิ่นก็เปลี่ยนระบบเป็นการจ้างนะครับพี่น้องครับ เอ้าบ่าวเอเชียว่าพี่น้องหลายคนที่อยู่ทางไกลพี่น้องหลายคนที่อยู่ต่างบ้านเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่เราได้เบิ่งคลิปนี้คงสิคิดฮอดบ้านฮอดซองเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ซ้ำบ่าวเอกก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่พี่น้องนะครับได้เบิ่งบรรยากาศในการปักดำทำนาแล้วเดี๋ยวบ่าวเอกสิพาพี่น้องไปเบิ่งผู้บ่าวผู้แพ้วผู้แส่ผู้สาวสิพากันไปเลาะซอกอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ
ชาวอิน
เย้
สาวอินเดอร์คนนี้ชื่อชาวอิน
ทำมือให้อะไร
เด้อเก็บเห็ดเด้อเห็ดปวก ไปหาหนอได้เห็ดเด้อ เก็บเห็ดมาเยอะมาเป็น เห็ดปวกละจ้ะ เด้อดังดาวได้เห็ดปวกเด้อไปหาหนอเด้อไปหาหนอเด้อหนูเคยไป <laughs> ว่าเอ้ไปหาหนออะไรเจ้า ทั้งขำเลยก็
เอ๊ไปหานอก
<laughs> นี่คือตัว กอไม้หก หน่อไม้หกกอหน่อไม้หก ง่าย เก่งลาย <laughs> เอ้าพานะ ขึ้นเอาอยู่ข้างเทิงเด้อ นอ
น้องแท่นน่ะ
ขึ้นกกไม้ <laughs> ขึ้น
เฮ้ยลาบานี่มัดกันกี้เลยยกโป้
หน่อไม้หกเก่ง โอ้หน่อใหญ่คัก ชูรเวลนี่ เยื่อนมาแปลหน่อใหญ่เด้อ เหล่าเปล่าเหล่า
น้อยใหญ่เด้อ
ชูรไปอยู่
อือ
อืมลง
โอเค
ทิ่มลงหั่น เออ อืม
ไหล
ปรอกหน่อ <laughs> คลิปไปหาหน่อเฮ็ดหน่อไม้เฮ็ดหน่อทงเด้อหน่อไม้หกเฮ็ดหน่อทง ไว้กินโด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 น ตอนนี้มันยังบ่มีบ่มีหยังมันหมดไปก็เอาหน่อทงนั้นกิน ต้มกินบ่แม่นกินลาเด้
เดือนห้าเดือนหก
เคยได้หลายแล้วแต่ยังบ่เต็มทง
ได้ล่าอย่างบ่ได้
รอเด้อ โอ้เรา มาเด้อบอกมาใส่บอกหน้า
มาเด้อช่วยปกนอนเลยด้วยอำคัง
อืม
หากโควิดคงยังอวกเลย
เรื่องเกี่ยวกับเฮา
สุดละมา
โอเค บอกนอบอกนอเด้อหาหนอ โอ้ยยุงโคตรหลาย อืม หาหนอเด้อหาหนอเด้อทุกคน
ทำไมลองเลย
ลองปลา น้องดาวพาหาหนอเด้อหน่อไม้หกเด้อเฮ็ดหนอทงเด้อ หนึ่งชงอมวน โอ้ มัดนะนะ นาย
ดึงเลย
มัดนั่นดับเลย โนบละเมื่อบานเด้อได้ไล่แล้วเลยเจ้า
เมื่อบ้านแล้วได้ไล่แล้ว
โอ้สบายดีเชียว <laughs> เฮ้ยเชียวเท้าว้าว <laughs> เรื่องนี้เตะมานั่นนะหนูพี่เสียเนี่ยมา
กลับละเด้อได้แล้ว
กลับกันเด้อเท้าใหม่ <laughs> กลับกันเด้อเชียวใหม่เด้อ เออกลับกันเด้อฮอดบ้านแล้วบ๊ายบายอันนู้ ฮอดบ้าน
เนื้องานปลาหลมู
บ้านเด้อ
บาดื้อมั่วมือบายบายล่ะบาดื้อ
จะเอ๊ะ
อืม
เออ
<laughs>
รูดโอ้
โอ้ฮอดบ้านแล้ว
ไปสิเลย
พยายามเนาะ
หามจึดแต่มือก็งามระนาก็แล้วละ งามอยู่สร้างงามระนา เราบ่แม่น
มาเจ็บนะ หาที่บุกเลือกตั้งเมื่อไหร่
ไปให้เด้อ ไปให้เด้อ พาเจียลูกเจียหลานไปให้ไปสวนเนาะ ไปให้ไปสวนเด้อมันมาก็ไปนำ เจียลูกเจียหลานไปให้ไปสวนทุกมื้อ มื้อนี้
เป็นจั่งใดครับพี่น้อง หลังจากที่ได้เบิ่งวิธีการดำเนินชีวิตของเพิ่น แล้วก็การซอกอยู่หากินของพี่น้องชาวอุดมไช
ไปห้วยไปให้ไปสวนแต่เช้าเนาะตอนแลงก็กลับมาแต่แลงพุ่น
พี่น้องชาวชนเผ่ากะมุแห่งนี้ครับ หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวบ่าวเอกสิพาพี่พาน้อง
วิถีชีวิตของคนชนบท
ไปเบิ่งสายน้ำคำ
แบบดั้งเดิม
ซึ่งเป็นสายน้ำหลัก หรือว่าสายเลือดหลักของพี่น้องชาวชนเผ่ากะมุแห่งนี้ครับ เพิ่นใช้กินใช้อาบในหนองเดียวกันครับใช้เทิงกินใช้เทิงอาบ
เทิล
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
เทิล ข้ามข้าม ข้ามข้ามข้าม เออลากลากมันลงลากมันลงน้ำเออ <laughs> ล้างล้างล้าง อ้าว แล้วเอาสบู่ล้างหน้าเด้ ถูแข้ว อืมล้างหน้าตักน้ำกลับบ้านแล้วอีกอี <laughs> ถูแข้วเออ เออ <laughs> สาวซีซักเครื่องตอนเช้า
สายน้ำคำ ถือว่าเป็นเส้นเลือดหลัก ที่หล่อเลี้ยงพี่น้องชาวชนเผ่ากะมูแห่งนี้ครับ ที่ใช้ทั้งอุปโภค
น้องดาวตักน้ำเด้อน้องสาวกวางเด้อ
บริโภค และปัจจัยอื่นอีกมากมายครับ บ่าวเอสิส่งมอบบรรยากาศสดๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบ่าวบ๊อบทางอุดมไชที่ส่งมอบเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ตอนน้อง ถึงบ่าวเอสิไปถ่ายทำรายการเองบ่ได้ครับ ด้วยมิตรภาพที่ดีนะครับด้วยความคิดฮอดคิดถึง บ่าวบ๊อบจึงเอาบรรยากาศตรงนี้มาฝากพี่ตอนน้อง ให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมครับ พี่น้องครับ ให้พี่น้องไปสัมผัสบรรยากาศที่แท้จริง ไปสัมผัสธรรมชาติอันสดชื่นแจ่มใสของพี่น้องเฮาอย่างแท้จริงครับพี่น้องครับ
สาวสีสักเขียวสักเขียว น้องสาวหุ่มกับน้องดาวตักน้ำเด้อ ล้างหน้าตอนเช้า <laughs>
นะ แต่บทฉันเพิ่นเจออยู่กันเลย เคยบ่มี เรื่องนั้นน่ะเขาจะได้หนักด้วย มีเพื่อนแรก อันที่นาเราจาง
ตักน้ำเด้อตักน้ำเด้อตอนเช้านี่สาวหุ่มเด้อ สาวหุ่มนี่น้องดาว อืม
อืม
ตักน้ำ
เออเดี๋ยวหน้าร้อนนึงแล้วมันเป็น
แกนนี่แล้วเธอจะดูไปกับโซ่เลย ไม่แบ่งตัดแหละๆอู้เนี่ยถ้าเราจะยีดเลย
ล้างหน้าล้างตากันเช้าเนาะนี่ ทุกคนต้องลงไปแต่ทาน้ำล้างหน้าล้างตากัน ตักน้ำประมาณนี้ สาวซีทูแคลเด้อ สาวซีซีแคล อันนี้สาวกวาง นี่หวีผมให้น้อง อืมบัวเฮ็ดหยังล้างหน้าแหละ ฮะบัว บัวลอยอ่ะ บัวเรือ บัวลอยเด้บัวเรือ <laughs> สาวซีล้างหน้าเด้อ
เป็นจั่งใดครับพี่น้อง หลังจากที่ได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ วิถีการดำเนินชีวิต
สาวปังตักน้ำ
แบบเรียบง่ายแบบดั้งเดิมครับ
ตักน้ำ สาวปังเด้อสาวเหลือง
พี่น้องหลายคนคงสิสงสัยเนาะครับเนาะ เป็นหยังเพิ่นคือต้องมาตักเอาน้ำหม้องนี้ ทั้งๆที่สายน้ำก็ใหญ่นะครับ คือบ่ไปตักเอาในสายน้ำนะครับ เหตุผลก็คือเป็นหยังคือต้องมาตักตรงนี้ดีครับ เพิ่นใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ใช้ก้อนหินก้อนตะกรวดนะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นผงก่อล้อมรอบไว้ เพิ่นเอิ้นว่าน้ำบ่อพี่น้องครับ จะให้น้ำภายนอกนะครับ ซึมเข้าไปภายใน เพื่อที่สิให้ก้อนหินที่เราก่อไว้ กลั่นกรองตะกอนที่ตกค้าง กลั่นกรองเศษนะครับ เศษขยะ เศษขี้เหงื่อนะครับ บ่ให้ตกเข้าไปในกลางบ่อตรงนั้นนะครับ เราจึงตักน้ำตรงนี้ ไปถ้าใช้กินใช้อาบได้นะครับ น้ำที่พี่น้องเห็นเป็นน้ำปราศจากจากสารเคมีครับพี่น้องครับ ผมขอชื่นชมทางสปป.ลาว
สาวปังตักน้ำแล้ว
ความอุดมสมบูรณ์ของเพิ่นยังเพียบพร้อม เรื่องสารเคมีของเพิ่น กะยังบ่ได้เอาเข้าไปใช้นะครับ เพิ่นอนุรักษ์วัฒนธรรมแบบดั้งเดิม เพิ่นยังใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม แต่แฝงด้วยความสุขครับพี่น้องครับ บ่าวเอเห็นแล้วก็มีความสุขหลายนะครับ จึงส่งมอบภาพเหล่านี้ไปฝากพี่ต้อนน้องทางบ้านครับ
อืม
หลังจากที่สาวๆนะครับ ตักน้ำบ่อเรียบร้อยแล้ว ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยแล้ว
เออสาวห่ม
เพิ่นก็สิหาบน้ำขึ้นบ้านขึ้นช่องครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยครับ
โง่เหี้ย
อยากขายอยากขายนวดจะหน่อยดอกอม
กลับละเด้อสาวหนุสาวหุ่มสาวดาวกับสาวหุ่มอืมตักน้ำเด้อตักน้ำไปใส่อยู่บ้านอยู่เรือนเด้อนี่วิถีชีวิตคนลาวในชนบทใส่ถุงเป้เมือบ้าน
เป็นจั่งใดครับพี่น้อง หลังจากที่ได้เบิ่งนะครับบรรยากาศการตักน้ำหาบท่า
ตอนเช้าเด้อ
การเอาน้ำไปกินไปใช้อุปโภคบริโภคเนาะ
ใหญ่แล้ว
ถือว่าสายน้ำคำนะครับ อย่างที่บ่าวเอบอกนะครับ เป็นปัจจัยหลัก ปัจจัยสำคัญในการหล่อเลี้ยงพี่น้องชาวบ้านแห่งนี้ครับ หลังจากที่หาบน้ำหาบท่าไปไว้เรียบร้อยแล้ว สาวๆก็สิเอาเครื่องกลับมาซักนะครับ ซักเครื่องซักผ้าแล้วก็สิอาบน้ำอาบท่าในลำน้ำแห่งนี้ครับ
เนื้อถือเนื้อถือ
บ่าวเอขอบอกกับพี่กับน้อง สิ่งที่ภาพนะครับ ที่บ่าวเอถ่ายทอดไปนะครับ สิ่งใดบ่เหมาะสม สิ่งใดบ่คู่ควรนะครับ ก็ต้องขอโทษโปรดอภัย
ชีวิต
ให้พี่น้องใช้
ของคนชนบทก็แบบนี้แหละ
พิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ก็ซักเครื่องแล้วก็อาบน้ำอาบท่า
บ่าวเอนำเสนอนะครับเพื่อที่เป็น
น้องดาวมาซักเครื่องเด้อ
แนวทางในการศึกษาวิถีชีวิตนะครับ เป็นการศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่าวเอบ่มีเจตนาอื่นใดนอกจากนี้
น้ำก็ใหญ่แล้วประมาณน้อยๆนี่ใหญ่บักใหญ่คักแล้ว
ขอย้ำอีกเทื่อนึงครับ ภาพทุกภาพ
อากาศโคตรดีเลยอะ
ที่เฮานำเสนอไปทางทีมงานของเฮานะครับ
ฝนตก สองสามวันแล้วสองสามมื้อ
มีการขออนุญาตเจ้าตัวของเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่าวเอดีใจหลายครับที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ได้ส่งมอบความสุขให้พี่ให้น้อง ได้ศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเฮานะครับ
คักขนาดเลยอะ
เคยคอมเมนต์บ่าวเอหลายนะครับ
ใจเย็นดี
บ่าวเอสิเว้าตลอดนะครับว่าเพิ่นคอมเมนต์ว่าคิดฮอดบ้านเฮาเด้
สะอาด
ตั้งแต่เมื่อ สามสิบ สี่สิบ ปีขึ้นหลังว่าซั่นเด้เพิ่นว่านะครับ
คักบัดนี้คัก
สิ่งที่บ่าวเอเว้านะครับเปรียบเทียบเพื่อหยัง
ยอดสุดยอด
เปรียบเทียบเพื่อที่สิให้คิดฮอดคิดถึงบรรยากาศเก่าๆบ่มีเจตนาเพื่อที่สิเปรียบเทียบให้เกิดความแตกแยกเนาะพี่น้องเนาะ ให้ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นแก่น อย่าสิเพแตกห่างคือน้ำถืกข้าวเหนียวครับ
เนื้อเราเลือกเพียงเลย
พี่น้องสองฝั่งไทยลาวเฮาครับ
เด้อไกลดักเปียเลย
บ่าวเอกขอขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปนี้ ผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาพร้อมด้วยบ่าวบ๊อบทางอุดมไชได้ส่งมอบเรื่องราวดีๆไปฝากพี่ต่อน้อง พี่น้องเบิ่งคลิปในช่องทีมงานบ้านนาแล้ว
ตาละออนสอนเด้เนาะน้ำห้วยนี่ก็ได้
ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามช่องบ่าวบ๊อบนะครับบ่าวเอขึ้นให้ด้านล่างนี้เข้าไปเป็นกำลังใจนะครับ
คักอีหลี
พี่น้องอยากเบิ่งอยากศึกษาวิถีชีวิตก็ให้พี่ให้น้องนะครับ เข้าไปเบิ่งช่องข้างล่าง
ที่เรียบง่าย
ที่บ่าวเอขึ้นให้พี่ให้น้องได้มาครับ
สบายสบายสไตล์บ้านนา
ก็ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
ก็บ่หรูหรา
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอยู่ทางไกลทางไกล
แต่ว่าก็อยู่อย่างมีความสุขนั่นเอง
อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ต่างประเทศ
ธรรมชาติก็ยังอุดมสมบูรณ์เขียวงาม
คงสิคิดฮอดบ้านเฮาน้อนะครับ คงสิคิดฮอดอดีตเมื่อไทยหลายปีก่อนที่บ่าวเอเคยเว้านะครับ
สุดยอดอีหลี
บ่าวเอกก็บ่เคยเห็นดอกครับบ่เคยเห็นว่าอดีตของไทยเฮาเป็นจั่งใดก่อนที่บ่าวเอสิเว้าสิว่าบ่าวเอกก็ต้องศึกษาหาข้อมูลจากผู้เฒ่าผู้แก่ก่อนที่สิมาถ่ายทอดเรื่องราวให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเอกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คักอีหลีอหลอ คักกะเดียกะด้อ
สบายดีครับ